สวัสดีค่ะ ครัวแม่กรูนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆเลยนะคะ ต้มจืดฟักหมูสับค่ะ แต่ต้มจืดหม้อนี้เนี่ยมีเคล็ดลับนิดนึงนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็ใส่รากผักชีบุบๆสัก 2-3 ต้นนะคะ กระเทียมสัก 4-5 หัวบุบๆหน่อย แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ บุบๆนิดนึงนะคะ ใส่ลงไป กุ้งแห้งค่ะ นี่คือเคล็ดลับค่ะ แช่น้ำนะคะ ให้คลายความเค็ม ล้างในหลายน้ำหน่อย ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตั้งหม้อไว้นะคะ ให้เดือดจัดๆ พอน้ำเดือดจัดๆปุ๊บเตรียมฟักไว้เลยนะคะ แต่เรายังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสกันนิดหนึ่งนะคะ โดยการที่เราจะเริ่มใส่ที่ซีอิ๊วขาวก่อนค่ะ 1 ทัพพีพอนะคะ ซีอิ๊วขาว ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มใส่ฟักค่ะ เมนูนี้เนี่ยเราจะไม่ใส่หมูสับก่อนนะคะ ปกติต้มจืดเนี่ยจะใส่หมูสับก่อน ถ้าใส่หมูสับก่อนกว่าฟักจะสุกเนี่ยมันจะทำให้หมูแข็งนะคะ ก็จะไม่อร่อยนะคะ เราก็จะเคี่ยวฟักไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำฟักออกนะคะ น้ำของฟักเนี่ยมันหอมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็หวานด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งผสมกับรากผักชีพริกไทยกระเทียมด้วยยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ เราดูสีนะคะ สีของฟักตอนลงไปเนี่ยมันจะเขียวแก่ ตอนนี้สีมันเริ่มอ่อนแล้วนะคะ ก็ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดจะจัดแล้วนะคะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟอง เสร็จแล้วใส่ซอสปรุงรสสักครึ่งทัพพีค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ พอฟักเริ่มเป็นสีเขียวอ่อนและดูนิ่มแล้วนะคะ ก็ไม่แข็งเกินละ เราก็จะเริ่มใส่หมูสับที่เราหมักไว้ หมูสับแนะนำให้หมักกับซอสปรุงรสสักนิดนะคะ ใส่น้ำตาลสักหน่อย ขยำขยำไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อะค่ะ เอามาใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ทำอะไรก็ได้ตั้งหลายเมนู ค่ะ เราก็ใส่หมูไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเริ่มมีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออก เนี่ยค่ะ หมูก็จะนิ่มนะคะ ฟักก็จะสุกพอดีพอดีนะคะ อร่อยหอมพร้อมทานแล้วนะคะ ลองทำกันดูนะคะ สะอาดด้วย อร่อยด้วย สนุกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ